สวัสดีครับวันนี้จะมาเล่น The Sims ติดเกาะกันนะครับผม ครับเราจะมาเล่นใน Play 2 นะครับ ผมจะมาเล่น save ที่ผมเล่นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมก็จะมา เล่นอีก save หนึ่งครับ ที่ ผมจะสร้างไว้ใหม่ อันนี้คือ save ที่ผมสร้างมาแล้วนะครับ คือ เล่นมานานแล้วอะแต่ตอนนี้ยังขี้เกียจ สร้างกันใหม่ก็มาเล่นนี้ก่อนนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ นี่ก็กำลังนอนอยู่เลยครับ ที่ผมเล่นค้างไว้ก็คือมาสร้าง บ้านอยู่อีกเกาะหนึ่งนะครับ เพลงอาจจะดังไปหน่อยนะครับผม <laughs> นี่คือวิธีการอาบน้ำนะครับที่เราติดเกาะแล้วไม่มีที่อาบน้ำก็ นี่เลยครับ รู้นะครับคุณต้องไปไหน พอแล้วพอแล้วเลิกนอนเลิกนอน ตื่นได้แล้ว ตื่นมายามเช้านะครับ ไม่มีแล้ว ต้องปิดเพลงก่อนอย่างแรกหนวกหูปิดปิดปิด ไป อย่างที่สองคืออาบน้ำครับ ง่ายๆครับผมนี่ลงทะเลเลยใช่ไหมครับ <laughs> ลงทะเลอาบน้ำละลาละลาเย็นเย็น อาบน้ำวิ่งปุ๊บ วนวนว่ายน้ำวน แล้ววันนี้จะมา ดูของในกระเป๋าเหมือนกันนะว่ามีอะไรเหลืออยู่บ้างนะครับ โอเค ก็ ของยังเหลือเยอะยังไม่ต้องหานะครับ แล้วก็ถ้าพรุ่งนี้ว่างก็จะอัพให้ดูนะครับถ้าของว่างแล้ว เป็นยังไงฮะนี่ ของยังมีเยอะอยู่โอเคโอเค สิ่งเราทำตอนนี้คือทำ ตกปลานะครับ เราจะไปตกปลากันนะครับ นี่เบ็ดตกปลา โอเค ตกเวียง สำหรับของการตกปลาในเกม The Sims 2 นี่ดูง่ายๆนะครับ ถ้าอันแดงๆมันจมไปอ่ะ ก็คือปลากินเบ็ดนะครับนี่ เห็นไหม เราก็ดึงขึ้นมาได้ ดึงขึ้นมาเสร็จเราก็จะได้ปลา ตัวใหญ่ นี่เป็นไงครับ ตก ปุ๊บเวียง แล้วก็เร่งความเร็ว เอ้ยทำไมตัวนี้มันนานจัง เฮ้ยทำไมมันนานอย่างนี้นะ เร็ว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  โอ้ได้แล้วโหจะได้นะ ถ้าตัวเล็กนี่โห เสียใจมาก โอ้โห ตัวใหญ่ด้วย ไม่เป็นไร เลิกเล่นครับ พอเราก็จะนี่เลย เราจะมา เข้าห้องน้ำกันนี่ เข้าห้องน้ำในเกม The Sims 2 ก็นี่เลยครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ เห็นความนี้ก็สร้างหุ่นขึ้นมานะครับ นี่เป็นหุ่นที่ผมสร้างมาแล้ว อยากคุยก็คุยได้ก็หุ่น นี่หุ่นคนป่านะครับ เต้นเต้นเต้น แล้วความอะไร การสนทนาจะเพิ่ม นี่ครับ เห็นไหม เพิ่มแล้ว โจะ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  ดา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  เพิ่มเสร็จแล้ว โอ้ย ฝนตก ฝนตก ฝนตกไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็เต้นต่อไป ฝนตก เต้นเพื่อหยุดฝนนะครับ ไม่รู้ฝนมันหยุดหรือเปล่า <laughs> โอเค ฝนไม่ก็ไม่เป็นไร ฝนตก ผมก็มีร่มมาดู นี่ร่ม ไฮเทคไหม ฝนตกงี้ไม่รู้ว่าทำอะไรก็อยู่ในบ้าน ก็เบื่อใช่ไหมครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู บ้าน หลังต่อไปของผมนะครับ ที่ผมสร้างไว้แล้วก็ คือผมสร้างไว้กลางป่าเลย บ้านหลังนี้มันอลังการมาก เลิศหรูอลังการจริงๆ ตุ้ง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  ถึงแล้ว เราขอตัดคลิปก่อนนะครับ